สวัสดีครับก็สวัสดีมิตรรักบอนสีทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับทรัพย์เจริญพรบอนสีนะครับวันนี้นะครับผมก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับผมอีกวันเดียวเท่านั้นนะครับผมที่จะถึงวัน แห่งความรักนะครับผมขณะนี้เวลาก็จะอยู่ที่ประมาณสัก4
Wow.
โมงเช้านะครับผมเป็นวันอีกวันหนึ่งนะครับซึ่งผมวันนี้มาทักทายพี่เพื่อนนะครับผมในยามเช้าๆนะครับ วันนี้นะครับผม บอนสีของเรานะครับสวยงามมากครับผมมองมุมไหนก็สวยนะครับผมซึ่งโดนแดดสะท้อนนะครับผมสวยงามมากเลยนะครับผมยามเช้าๆผมไม่ได้มาถ่ายคลิปตอนเช้าๆให้พี่เพื่อนได้ชมนานแล้วนะครับผมวันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับพาพี่เพื่อนนะครับผมมาชมบอนสีสวยๆยามเช้าๆนะครับผม มองมุมไหนก็สวยนะครับผมนี่นะครับหลากหลายสีสันเหมือนดั่งสายรุ้งเลยนะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับผมเหมือนผมอยู่ใน ทุ่งดอกลาเวนเดอร์เลยนะครับผมนี่นะครับมองแล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะครับผมสีสันสวยงามมากครับผมซึ่งเป็นโทนสีที่ผมชอบมากเลยนะครับเช่นสีแดงสีชมพูสีขาวอมชมพูเม็ดสีแดงๆนะครับผมสวยงามทุกต้นเลยนะครับนี่นะครับผมส่วนมากแล้วก็จะเป็นบอนสีที่ เป็นตัวเทพตัวแรนะครับเพื่อนๆครับนี่นะครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงตอนเย็นๆนะครับผมก็จะมีคลิปเล็กๆสั้นๆนะครับผมมาแบ่งปันบอนสีในราคาย่อมเยานะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่เพื่อนๆครับผมโอเคครับคลิปนี้นะครับผมก็มาเพียงคลิปสั้นๆนะครับผมพามาชมบอนสียามเช้าๆสวยๆนะครับพี่เพื่อนๆครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันนะครับผมขอให้พี่เพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเลี้ยงบอนสีอย่างมีความสุขนะครับผมนี่นะครับสีสันสวยงามมากครับผมบอนสียามเช้าๆนะครับบ๊ายบายครับเจอกันตอนเย็นนะครับผมอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมรออยู่นะครับ บ๊ายบาย